สวัสดีครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านครับ วันนี้จัดให้ตามคำขอรถ isuzu d-max เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ ราคาหลักหมื่นนะ ต่อรองได้อีกนะครับ ต่อรองได้อีก ตัวนี้เป็น เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้ผมขับมานะครับ น่าจะประมาณ สองร้อย กว่ากิโล เกือบ สามร้อย เติมน้ำมันมาประมาณ หกร้อย น้ำมันก็ถือว่าเหลือนะครับ ถือว่าประหยัดอยู่นะ ถือว่าประหยัดอยู่ผม test มาให้แล้ว ช่วงล่างดีมากๆนะครับ ช่วงล่างดีแล้วก็เครื่องดีด้วย น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือเอามารีวิวให้ลูกค้าและ เอฟ ซี เลยนะครับ ขายตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ สีมีจางบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะ ผมไม่ได้ทำสีหรือบิ้วสีนะ อ่า ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ลูกค้าดูตัวรถรอบคันว่ามันสมบูรณ์ไหมนะครับ ร่องรอยเขามีแน่นอนครับ ตามการใช้งานนะ อันนี้รีวิวตามบ้านๆเฮาแบบจริงจังเลยนะครับบ่ตัวบ่กักกันนะ ประมาณนี้เลย นี่อ่ะสภาพข้างหน้า ระบบไฟออกปกตินะครับ ทุกอย่างนะครับ ระบบไฟออกปกติทุกอย่าง รถยืนสวยนะ รถยืนสวยนะครับนี่ น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้กองน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้เลย เดี๋ยวจัดให้นะครับ ไฟตาเดี๋ยวขัดให้นะ สีฝากระโปรง ก็จะประมาณนี้นะครับ เราเอาเข้าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนไม่มันไม่น่าเกลียดเลยครับนะ ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้งานอย่างแน่นอนนะ นี่โลโก้อีซูซุอยู่ครบนะครับ อยู่ครบอ่าได้เป็นล้อแม็กทั้งสี่วงยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นนะ ล้อสวยๆของอีซูซุเลยนะครับ โลโก้ เอส แอล เอ็กซ์ ยังอยู่ครบนะครับ เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะ สภาพสีก็ตามการใช้งานนะครับ ตามการใช้งาน ก็จะประมาณนี้เลย สภาพสีนะ ตัวรถรอบคันนะครับ สติกเกอร์ก็จะประมาณนี้ ยังมีให้เห็นอยู่นะสติกเกอร์นะ แต่จางนิดหน่อยครับ จางนิดหน่อยนี่ เหล็กตัวนี้เดี๋ยวผมถอดออกให้นะครับ เป็นเหล็กน่าจะเป็นเหล็กกันชนท้าย ผมได้มาสภาพนี้นะครับ ผมได้มาสภาพนี้เลย ร่องรอยเขามีบ้างตามการใช้งานนะ ลูกค้าซื้อไป เอาเข้าไร่เข้าสวน ขีดข่วนมันบ่ได้เสียดายเลยนะครับ ได้เป็น isuzu d-max ด้วย กระบะกระบะแม็กไลเนอร์มีแถมมาให้ครบนะครับ นี่สภาพข้างหลังก็จะประมาณนี้ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะ ไฟทงไฟท้ายใหม่กริกนะครับ ออกปกติทุกอย่าง อันนี้คือสภาพฝั่งซ้ายนะครับ สภาพฝั่งซ้าย ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะลูกค้า ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย สภาพก็จะประมาณนี้ ล้อแม็กนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้เลย มีบ้างร่องรอยนะครับ มีบ้างร่องรอยตามการใช้งาน ก็จะประมาณนี้โลโก้ เอส แอล เอ็กซ์ ยังอยู่ครบ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ นี่ ขี้ฝุ่นยังเต็มเลยครับนี่ ไม่ได้เป็นรอยนะครับนะตัวนี้เป็นขี้ฝุ่นนะนี่เด้อ ก็จะประมาณนี้เลย ราคาหลักหมื่นนะครับ isuzu d-max นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ Direct Turbo นะครับ อ่า คันนี้เป็นพวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น รถสภาพยืนสวย ขับทางไกลได้สบายนะครับ ขับทางไกลได้สบาย ผม test มาให้แล้ว ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเกือบ สามร้อย นะ อ่า สภาพภายใน ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้า ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลย นี่เบาะนั่งมีครบนะครับ เรือนไมล์ก็จะประมาณนี้ คอนโซลหน้า ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ คลัตช์ดี เกียร์ดี นะ นี่เดิมเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ นี่ซับภายในประตูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า อ่า เป็นกระจกไฟฟ้า ก็จะมีร่องรอยบ้างเนี่ยครับ ซับ ซับไม่สวยนะ ซับภายในประตูไม่สวย แต่ถ้าอยู่ร้านผมมี เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ หรือลูกค้าอยากได้ไปสภาพนี้เลย ขอต่อราคาผม ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ สวยๆ เนียนกริบนะครับ อ่ะ โอเค ฝั่งต่อไป สวยๆเลยนะ คันนี้นะ นี่ ถือว่าใช้งานได้ ร่องรอยมีแน่นอนครับ ตามการใช้งาน นะครับ รีวิวตามเนื้อผ้า ขาย ขายราคาตามเนื้อผ้านะครับ จุดยึดมีมาให้ครบนะ เผื่อลูกค้าได้ไปขนของขนของนะครับ ขนคนงาน อ่า ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ เรามาดูฝั่งซ้าย นี่ ฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมดูที่ร้านให้นะครับ ว่ามีไหมนะครับ ถ้ามีก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย รถยังไม่ได้ล้างไงนะ ได้มาสภาพนี่พึ่งหอดเลยนะครับทำการรีวิวเลย นะ คอนโซลถือว่าโอเค รับรองว่าทำความสะอาดเข้าไปใหม่กว่านี้แน่นอนนะครับ นี่เบาะ สวยๆยืนสวยๆนะครับ ประมาณนี้ เดิม ขับดีนะครับ ขับดีมากๆคันนี้ ลุงครับเปิดฝากระโปรงหน่อยครับ ไม่รู้ว่าผ่านไหมอ่ะสองร้อยกว่ากิโลสามร้อยโล ขับมาหอดบ้านขับมาหอดกาฬสินธุ์อ่ะ น้ำมันประมาณห้าร้อยหกร้อยนะผมเติม แล่นสาวเดียวเลย บ่ได้พักเลย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดภายนอกภายในห้องเครื่องให้เดิม อาร์คเดิมเลย มีมาให้ครบด้วยนะครับกันความร้อน นี่ เดิมๆนะครับ ความร้อนปกติทุกอย่างนะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิม นะครับ โอเค มาเรามาฟังเสียงเครื่องลุง สตาร์ทหน่อยครับ ระบบไฟออกปกติเลยนะ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างเลย รับรองว่าเครื่องตัวนี้ผ่านนะครับ ถามว่ากินน้ำมันไหมอยู่ที่ตีนเรานะครับอยู่ที่เท้าเรานะครับ สวยๆนะครับ เนียนๆกริบๆเครื่องเดิมๆเดิมๆเลย ผ่านแน่นอนอาลุงลองขับ test ให้ดูหน่อยครับรอบหนึ่ง เดี๋ยวขับ test ให้ เอฟ ซี และลูกค้าดูเลยนะราคาเราแน่นอนนะครับ ราคาเราแน่นอน หลักหมื่นผมบอกเลยว่าหลักหมื่นดูคลิปไม่จบนะครับ อ่า เล่มเอกสารนี่ครบนะครับ จะประมาณนี้เลยสภาพสีก็มีบ้างตามการใช้งาน นั่นแหละไปเลยล่วง เครื่องดีไปเลยวิ่งวิ่งอ้อมเลย อันนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ลงบอกลงแวกซื้อ สีก็ตามสภาพตามราคานะครับ ถือว่าโอเคช่วงล่างดีเลยแหละนะ ใครที่หาอยู่ก็ฝากพิจารณาด้วยนะ ได้ Isuzu D-Max นะครับในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง หวานจ้วยนะครับ จอดตรงนี้เลยลงปิดคลิปแล้วทีนี้ อ่า สวย เนี่ยร่องรอยเขาก็มีบ้างนะครับ รถไม่ได้บิ้วไม่ได้ทำสีก็จะประมาณนี้ นะครับขนาดรถเราดูแล ดูแลเองก็ยังเป็นหลอกเป็นรอยเลยนะครับ พอลง โอเคครับ อ่ะมา เปิดราคากันเลยแล้วกันนะครับ Isuzu D-Max นะครับตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะตัวนี้นะกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานราคาเอาไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ นะครับได้ D-Max ไปใช้โอ้โหสบายนะครับขับยาวๆนานๆน้ำมันเครื่องอย่าขาดน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้เดี๋ยวเช็คระบบไฟเช็คแอร์ให้นะครับลูกค้าจ่ายตังค์ผม ครับอย่างเดียวนะครับที่ครับอย่างเดียวเลยนะได้เป็นล้อแม็กทั้งสี่วงด้วยนะครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับหารถดีๆสภาพสวยๆมาให้ลูกค้านะ เดี๋ยวเข้าคาแคร์ขัดสีให้ใหม่คลิกเลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทโทรให้ทันเอาให้ไวนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ